กีฬานี้มันเป็นกีฬาที่แบบต้องเรียนรู้กับประสบการณ์จริงๆอ่ะเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบมาก มันแตกต่างกันมากครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับเป็นการ push ให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติครับ ชื่อนิโคลโทมัสครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับผม เป็นแชมป์เยาวชนโลกกีฬาปีนหน้าผาคนแรกของประเทศไทย ก็คือผมเริ่มปีนผาตั้งแต่อายุ7ขวบครับ เพราะว่าพ่อผมเนี่ยแหละครับ คือเหมือนกับแกไปโตที่อิตาลีแล้วพอกลับมาไทยอย่างเงี้ย แกก็เป็นคนแรกๆในการบุกเบิกวงการปีนหน้าผาของประเทศไทยอะไรอย่างงี้ครับ ซึ่งก็กลายมาเป็นพี่สาวผมก่อน ซึ่งก็ได้เหรียญเงินซีเกมในกีฬาปีนหน้าผาเหมือนกันครับ ซึ่งก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอีกทีหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ย เราก็มีความ competitive มานะครับ ว่าแบบเราอยากชนะคนอื่นวะ เราเห็นพี่สาวเป็นแรงบันดาลใจ เห็นคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจ เราก็อยากเก่งกว่าเขา แล้วก็โชว์ความสามารถของเราให้ได้เต็มที่ที่สุด ปีนหน้าผาเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ก็คือจะมี lead speed แล้วก็ bouldering lead ก็คือจะเป็นประเภทความอึดครับผม ความอึดก็คือใครปีนได้สูงที่สุด หรือไกลที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป ประเภท speed ก็จะตามใจความเลยครับ คือใครไปเร็วที่สุดแตะ pad ก็เป็นคนชนะไปครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือ bouldering ที่ผมถนัดที่สุด ก็คือจะเป็นประเภทเหมือนกับแก้ปัญหา ใครแก้ปัญหาได้เยอะที่สุดภายในเวลาจำกัดก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ คือเสน่ห์ของกีฬานี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่เล่นกับความเปลี่ยนแปลงครับ คือไม่เหมือนเดิมแน่นอน เรามาวันนี้อีกวันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเส้นทางหรือว่า เราอาจจะลองปีนอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ กีฬาเนี้ยมันเป็นกีฬาที่สเกลใหญ่มาก คือนอกจากเรามี indoor แล้ว เรามีหลายประเภทแล้ว เรายังมีคำว่า outdoor อีก ซึ่งอาจจะเป็นจุดมุ่งหมายที่ให้เราแบบไปเที่ยวในสถานที่นี้เพื่อที่เราจะไปปีนโปรเจกต์หรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้ ก็เหมือนกับเราสร้างจุดมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่งในการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่เกี่ยวกับตัวเองครับ เราจริงจังกับกีฬานี้มากๆ เราจะรู้จักตัวเองมากๆ เพราะว่าเป็นกีฬาที่อย่างที่ผมบอกมันเกี่ยวกับตัวเองล้วนๆเลย ไม่ว่าเราจะผิดพลาดตรงไหนอ่ะคือเราไปโทษคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนพลาดเอง เราก็ต้องกลับมาคิดว่า ทำไมวะ อาจจะเป็นที่ความแข็งแรงเรา หรือว่าอาจจะเป็นที่ mentality เราที่แบบเฮ้ยเราไม่กล้าทำหรือว่าเราก็แค่ อ่อนแอเองอะไรอย่างเงี้ย
What it is. But I mean, we're kind of guessing at the time. We're going just on our phones and keeping an eye on the time. And he can't have had much time left, but he got the job done in the end.
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกติของนักกีฬาครับ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นการ normalize คำว่าแพ้ครับ คือพอเจอประสบการณ์การแพ้ของตัวเองอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ อ๋อ ความรู้สึกแย่มันเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกอยากเก่งขึ้นมันเป็นอย่างนี้ครับ คือมันเหมือนกับก็เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งให้เราบังคับให้เราไปเรียนรู้เรื่องของแบบสิ่งที่เราผิดพลาดนะครับ จุดอ่อนของเรา จุดแข็งของเรา ให้เข้าใจใหม่ว่าแบบเราควรเสริมด้านไหนครับ แล้วก็เป็น mindset ที่เราอยากพัฒนาตัวเองอะครับให้เก่งขึ้น คือผมรู้สึกว่า mindset ในการพัฒนาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เหมือนกับเรียนรู้ให้มากขึ้นครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดช่วงนั้นคือผมเป็นคนที่แบบเหมือนกับชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเองเงี้ยไม่ถามใคร เพราะว่าเหมือนกับ เราเชื่อใจในตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น mentality ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่าเราก็ลองเปิดใจไปถามคนอื่นดูว่าแล้วก็เรียนรู้จากเขาครับว่าแบบเอ้ยทำไม เขาไปได้แล้วเราไปไม่ได้ เราก็ถามดูว่าแบบมีเทคนิคอะไรไหมการจัดเท้าเป็นยังไง การเรียงมือเป็นยังไงครับ ผมรู้สึกว่าการเรียนรู้จากคนอื่นอ่ะเป็นสิ่งที่ช่วยส่งผลเรื่อง mindset ผมมากเลยใช่ครับ
He's going to jump for it. He's going to that out, smash it out.
ผมอยากให้เด็กทุกคนอ่ะเก่งกว่าผมอยู่แล้วครับ คือผมก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ได้มากที่สุด ให้ความรู้ให้น้องๆได้มากที่สุด แชร์ประสบการณ์ให้มากที่สุด เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดให้น้องๆสามารถแบบขึ้นไปเก่งกว่าพี่ได้ครับ ผมอยากเห็นแบบเด็กไทยอย่างเงี้ยอยู่ในโอลิมปิกอาจจะอยู่บนโพเดียมก็ได้โหจะยิ่งดีมากเลยครับ